สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้อย่างที่เห็นเลยครับ ตัวผมมันเป็นแบบนี้ ตัวลอยๆ แยกออกจากกัน แข็งทื่อเลย ผมก็จะมาลองเล่นแบบนี้ดูนะครับ โดยที่ผมมองไม่เห็นอะไรเลย คลื่นที่กำลังมา มันต้องมาใกล้มากๆ ผมถึงจะมองเห็น แล้วก็กำแพงไกลๆ ก็ไม่เห็นนะครับ เรื่องมันเกิดจากการที่ผมเข้าเกมมาจะอัดคลิปตามปกตินี่แหละ แต่เน็ตผมดันกากซะงั้น ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า แต่คงใช่นะครับ ตัวผมมันแยกกันแบบนี้ เดินก็ไหลๆ รู้สึกว่าควบคุมได้ยากมาก ผมก็เลยอยากจะลองดูว่า ถ้าเล่นไปโดยที่มองคลื่นไม่เห็น เดินยากๆ มันจะเป็นยังไง แล้วผมจะไปถึงอีกฝั่งได้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ
ผมมาจนถึงพื้นที่สวรรค์แล้วครับ แต่มันไม่มีอะไรเลย ผมมาผิดเวลาแน่ๆ ผมต้องรอตอนไหนกันล่ะครับเนี่ย คนดูช่วยสอนผมเล่นด้วยนะครับ ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเกมเท่าไหร่หรอกนะ
ผมลองไปอีกรอบดู ทีนี้ผมโดนคลื่นเมื่อไหร่ ผมก็จะปลิวเมื่อนั้นเลยครับ บางครั้งก็ตัวระเบิดคาที่ บางครั้งก็ปลิวกลับมาที่บ้าน ทั้งที่ปกติมันต้องตัวระเบิดแล้วมาเกิดใหม่ที่บ้านใช่ไหมครับ แต่ตัวผมปลิวครับ บินได้เป็นว่าเล่นเลย ผมจึงคิดแล้วตัดสินใจว่าเข้าเกมใหม่เถอะ ถ้ามันจะลำบากขนาดนี้ ผมเลยรีเกมใหม่ ปรากฏว่ามีมือมีเท้าแล้วครับ แต่เดินไหลเหมือนเดิม อะไรกันเนี่ย สุดท้ายก็ตามสภาพเลยครับ ผมตัวระเบิดรัวๆ ไม่หยุดไม่หย่อน เกิดบ้านตลอดเวลา แย่จริง อะไรกันครับเนี่ย แย่จัง ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็พอเท่านี้ดีกว่าครับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเล่นเกมในตอนที่เน็ตดีๆ น่าจะสนุกกว่าเยอะ อย่าเล่นเลยตอนเน็ตกากเนี่ย จากจะอัดคลิปดีๆ มาหาคอนเทนต์ กลายเป็นคอนเทนต์วิ่งเข้าหา ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับผม